สวัสดีครับ เราจะมารีวิวบล็อกกระแทกไร้สาย iMAN รุ่น iW สี่ร้อย นะครับ เป็นบล็อกกระแทก gen ใหม่ล่าสุดของทาง iMAN นะครับ วิจัยคิดค้นและผลิตเสร็จเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าจะได้เทคโนโลยีที่ใหม่และดีที่สุดจากเราครับ ตัวนี้จะจัดอยู่ในหมวดหมู่ subcompact หรือบล็อกขนาดเล็กนะครับ เหมาะสำหรับใช้งานทั่วไปซื้อติดบ้านติดรถ ใช้งานถอดน็อตที่มีพื้นที่จำกัดนะครับ ที่แคบๆ ที่จะเน้นใช้งานสะดวกนะครับ พกพาง่ายจากลำตัวถึงท้ายนะครับ สั้นมากๆ แค่ประมาณ สี่ นิ้วนะครับผม หรือ หนึ่งกำปั้น หนึ่งกำปั้นนะครับ น้ำหนักแค่ หนึ่งกิโลนะครับ สามารถพกพาขึ้นไปทำงานที่สูงได้นะครับ พกติดตัวได้สะดวกสบายนะครับ ใช้พื้นที่ในการจัดเก็บน้อยนะครับ ได้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภาระนะครับผมมันเบามาก หัวบล็อกจะมีทั้งแหวนแล้วก็ลูกปืนล็อกเหมือนก๊อกแก๊กนะครับ นี่นะครับหัวบล็อกเป็น iMAN Brushless Motor แรงคลายสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบสาม นิวตันเมตรนะครับ ก็ล่าสุดเราได้มีการทดสอบไปแล้วกับ High Torque นะครับที่ ห้าร้อย ฟุตปอนด์หรือ หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรออกนะครับ สวิตช์ก็จะแรงเบาได้นะครับตามนิ้วกด ซึ่งถ้ากดนิดเดียวเนี่ยก็จะเบามากๆเหมือนของแบรนด์ใหญ่ๆเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้มีการทดสอบไปแล้ว นี่นะครับเบามากโหมด low นะครับ ขันเข้าโหมด low ก็จะได้อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ medium สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร high สี่ร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรนะครับผม อันนี้เป็นขาเสียบแบตเนาะ ขยับได้นะครับ เหมือนแบรนด์ใหญ่ๆเลย ใช้ยาวขาไม่สึกนะครับ เหมือนถ้าเป็นรุ่นปกติ หรือรุ่นก่อนหน้าที่ที่เราขายก็มันจะขยับไม่ได้นะครับ fix ตายตัวเลย อันนี้จะขยับได้ใช้ยาวได้นะครับ สบาย แบตเตอรี่ก็จะเป็น สอง แอมป์อาว นะครับ ที่แถมไปให้ในชุดเริ่มต้น เช็คไฟแบตตรงนี้นะครับ ส่วนใครที่ใช้ไม่พอก็สามารถอัปเกรดแบตเตอรี่ได้นะครับ เป็น สี่ แอมป์ นี่นะครับ เป็น สี่ แอมป์อาว อัปเกรดได้ หรือซื้อเพิ่มก็ได้นะครับ หก ก็มีนะครับ แต่ผมมองว่า หก มันใหญ่ไป ก็ไซส์จะเป็น นี่นะครับ ความแตกต่างประมาณนี้ครับผมส่วนที่ชาร์จก็จะเป็นที่ชาร์จแบบปกตินะครับ ก็เป็น สอง แอมป์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ สอง แอมป์ หนึ่ง ชั่วโมงเต็มนะครับ ถ้าหมดเกลี้ยง ถ้าไม่หมดเกลี้ยงก็ผมตีว่า สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาทีนะครับ ประมาณนั้น ชาร์จแบต สี่ แอมป์ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ส่วน fast charge ก็มีให้อัปเกรดนะครับ สี่ แอมป์ ชั่วโมงหนึ่ง สอง แอมป์ ครึ่งชั่วโมงจากหมดเกลี้ยงนะครับ ระหว่างชาร์จขึ้นไฟแดง พอมันเต็มขึ้นไฟเขียวนะครับผม มันจะตัด auto นะครับ ตัวนี้ก็จะเล็กสุดแรงสุดราคาดีสุดในคู่แข่งระดับเดียวกันจากทุกแบรนด์ชั้นนำนะครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ